สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงตรุษจีนอยู่เนาะค่ะ ค่ะยายก็ เดินสายทำบุญเนาะค่ะ มื้อนี้ยายก็ มาวัดจีนอีกวัดหนึ่งเนาะค่ะ วัดเล่งยี่ ค่ะ อยู่แถวเยาวราช หรือวัดมังกรทราวาสเนาะค่ะ ยายก็ เขามาทำบุญอีกจุดหนึ่งเนาะค่ะ เพราะว่าช่วง เทศกาลตรุษจีนก็สิคือ ปีใหม่ไทยนี่ล่ะจ้ะ เลยจ้ะชื่อวัดเพิ่นเขียนไว้ ด้านข้างนี่เนาะค่ะ วัดมังกร ทราวาสเนาะค่ะ นี่ค่ะ เขาไปชมด้านในกันเนาะค่ะ ด้านขวามือซ้ายมือเนาะค่ะ แรงศรัทธา พี่น้อง ชาวจีนเชื้อชาติเชื้อสายไทยเนาะค่ะ อยู่ประเทศไทยเฮานี่นักท่องเที่ยวค่ะ นักท่องเที่ยว ทำบุญแล้วก็มีที่นั่งพักผ่อนเนาะค่ะ ไปชมกันค่ะ ด้านซ้ายมือที่เห็นคนหลายๆนั่นจ้ะ เป็นสถานที่ ทำบุญเนาะค่ะตามกำลังศรัทธา ค่ะด้านซ้ายมือนี่เนาะค่ะ ชมไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ให้ภาพเล่าเรื่องเนาะค่ะ ยายก็จะมาทำบุญทุกปีล่ะค่ะ ตามกำลังศรัทธาเนาะค่ะ ถ้าอันนี้ก็ หยอดตู้ก็ได้เนาะค่ะ ตามปัจจัย มีหม่องหยอดตู้นี่ค่ะ นักท่องเที่ยวมาทำบุญเนาะค่ะ เซลฟี่กัน เป็นวัดที่สวยงามอยู่กลางกรุงเนาะค่ะ ไปค่ะยายจะ พาเข้าไปด้านในของศาลเจ้าเนาะค่ะ นี่ค่ะ ยายก็ไปบายแล้วเนาะค่ะ ด้านในค่ะ จะหนาแน่นเนาะค่ะคนจะหลายหลายนี่ค่ะ อาม่าอากงเนาะค่ะทำบุญเมื่อยแล้วก็พากันนั่ง เพิ่นจะมีจุดให้นั่งเนาะค่ะ นี่จ้ะ ยายก็บ่ได้เข้าใจร้อยเปอร์เซ็นต์ปานใดดอกเนาะค่ะ แต่ก็ตามอาม่ามาไหว้เรื่อย ผู้ใดปีชงเนาะค่ะ เพิ่นก็สิมาทำบุญ อยู่นี่ล่ะยายเคยปีชงเนาะค่ะ อาม่าก็พาเขามาไหว้ ด้านหน้าก็มีที่ไหว้นำเนาะค่ะ ก็สิวางส้มวางขนมเนาะค่ะ พวงมาลัยค่ะ ก็มีหลายจุดเนาะค่ะ นี่จ้ะจุดจุดแรกที่เราจะ ไหว้ก่อนเนาะค่ะ นี่จ้ะ มันก็แต่งตัวโดยชุดสีแดงเนี่ยค่ะ ด้านบนก็เพิ่นก็ ป้ายมีชื่ออีกเนาะค่ะ จ้ะ ยายจะพาเข้าไป ด้านในเนาะค่ะ คนก็สิหลายหลายเนาะค่ะ นั่นนะจ้ะ เทพเจ้า หลายองค์เนาะค่ะ ยายจะเรียกชื่อบ่ถูก ทุกองค์ดอกค่ะแต่ว่าเพิ่นก็ มีป้ายชื่ออยู่ค่ะโดย การที่คนหลายหลายเนาะค่ะ ยายก็บ่ทันได้อ่านดอกค่ะเพราะว่าเบียดเสียดกันเนาะค่ะเนาะ หาชมไป เรื่อยๆเนาะค่ะ จ้ะ ด้านซ้ายมือยายก็มี เทพเจ้าสององค์ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะส่วนมากก็สิเป็นส้มเป็นผลไม้ กระดาษเงินกระดาษทองเนาะค่ะ ไปเข้าไปชมอีกด้านในอีกเนาะค่ะ นี่จ้ะ ยายก็พยายามเลี่ยงๆเนาะค่ะ บ่อยากจะถ่ายเห็นหน้าเพิ่นเต็มๆนะประดับประดาโคมไฟสวยงามมากค่ะ นี่จ้ะผู้คนมากมาย เต็มเลยค่ะแต่ว่าปีนี้เพิ่น บ่จุดธูปเนาะค่ะเนาะ งดการจุดธูป ใส่ ตะเกียงไฟเนาะค่ะ บูชาแทนเนาะค่ะ นี่ค่ะ ยายก็ ส่องกล้องไปรอบๆเนาะค่ะ ชมโคมไฟสวยงามอยู่ด้านบนเนาะค่ะ นอกจากเพิ่นมาทำบุญเนี่ยค่ะด้านในก็มีอีกจุดหนึ่งเนาะค่ะที่ไหว้ค่ะ นี่จ้ะ ผลไม้แน่ขนมแน่พวงมาลัยเนาะค่ะ ตามแรงศรัทธาที่มีเนาะค่ะ ก็สิเป็นวัดหนึ่งที่สำคัญ ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะค่ะมันสิเข้ามาไหว้กัน นี่ค่ะเป็นข้าวสารมงคลเนาะค่ะ นี่จ้ะ นี่ค่ะที่เพิ่นที่ยายว่า เพิ่นบูชาด้วยเทียนเนาะค่ะ ตะเกียงเทียนเดียวนี่ แทนการจุดธูปเนาะค่ะ แต่กี้ยายก็เตรียมผ้าปิดจมูกไปสองชั้นเลยค่ะเพราะยายเป็นภูมิแพ้ ยายจะแพ้ธูปมากเลยเนาะค่ะ แต่พอเข้าไปแล้วเพิ่นเปลี่ยนแปลงเนาะค่ะ โอ้ตั้งแต่โควิดนี่ยายบ่ได้ไปเนาะค่ะ แต่ก่อนอาม่าอยู่ไปทุกปีเนาะค่ะไหว้เจ้าอยู่บ้านแล้วเนาะค่ะ มื้อที่สองก็ออกทำบุญเนาะค่ะ นี่ค่ะ วัดเล่งจีเนาะค่ะ วัดมังกรธราวาสเนาะค่ะ มีสองชื่อ เดี๋ยวนี้อีกสาขาหนึ่งเพิ่นก็ย้ายออกไปอยู่ด้านนอกเนาะค่ะ ยายบ่แน่ใจว่าเขตใดแต่ก็เคยไปไหว้อยู่เนาะค่ะ จะมีเนื้อที่หลายหลายแต่ต้องมีรถเนาะค่ะ ยายตามเพื่อนบ้านไปตอนเพิ่นสร้างเสร็จใหม่ๆค่ะ พาพี่ๆมาชมความสวยงามเนาะค่ะ นี่แรงศรัทธาเนาะค่ะ พี่น้องชาวจีน พี่น้องชาวจีนเชื้อสายไทยเนาะค่ะ อย่างยายก่อนโควิดก็ไปประจำเนาะค่ะ ตามอาม่าไปไหว้ นี่ค่ะ ตามกำลังศรัทธานี่ค่ะ เพิ่นก็ร่วม